โอเคครับผมก็กลับมาอยู่กันที่กรีนแลนด์นะ อ่า หัวสะพานท่าเรือนะ นี่ก็ เอ็น พี ซี ออร่าสีเกิดนะ อยู่ตรงท่าเรือเลย ตัวนี้ก็เป็น อ่า ออร่าระดับ Legendary นะ เจ็ดพันห้าร้อย นะ อ่า per rate นะผม อ่า มันจะสุ่มเกิดนะ ตัวออร่านี่ ก็โชคดีก็จะได้เจอ อ่า Legendary นะ จะมีทั้งหมดสามสีนะ Legendary เป็นสีธรรมดาจะมี สิบแปด หรือ สิบเจ็ด สีนี่ไม่แน่ใจนะ อ่า อันนี้ซื้อไปแล้ว โอเค จุดเกิดก็อยู่ตรงนี้เลย อยู่ฝั่งตรงข้ามคาเฟ่ โอเค ก็นี่ก็เป็นจุดซื้อ อ่า ออร่าสีนะ ของโลกสองนะ นี่เลย อยู่ทางเกาะกินแลนด์ นี่ทางท่าเรือนี่นะ จะยืนทางนี้เลย ออร่าสีจะสุ่มนะ นี่จะได้อะไร โอ้ Legendary Snow White เจ็ดพันห้าร้อย นะ นี่ แรงมากเลยนะ Legendary ซื้อ โอเค แล้วก็อยู่กันที่เกาะกระดูกนะ โลกสอง สกูทาวนะ เอางี้ อ่า เกาะกะโหลก นี่เลย แล้วก็วิ่งออกมาทางซ้ายนี่ อืม มัน เอ็น พี ซี จะอยู่ข้างบนนี้นะ ปึ๊บ เราขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ มา นี่ ยืนอยู่นี่เลย Master Aura กดคุยครับ อ่า Summery Green นะ พันห้าร้อย กดซื้อ โอเค เจ้ามีแล้ว เรือผีนะ ทั้งชิป อืม วิ่งเข้ามาเลยตรงนี้ นี่จุดขาย เอ็น พี ซี รับ เอ็น พี ซี สี ออร่าสีนะ อ่า Orange Soda พันห้าร้อย เอฟ ซื้อไปแล้ว มีแล้ว เกาะ ของโลกสองนะ เกาะน้ำแข็งนะ เกาะ Snow ชื่อว่าเกาะ Snow Snow Mountain นะ เป็นภูเขาน้ำแข็งนะ ภูเขาหิมะ อ่า Snow แปลว่าหิมะ Mountain แปลว่า อ่า ภูเขา โอเค แล้วก็มานี่เลย เดินลงมาครับ ทางซ้ายของเกาะครับ อ่า จะมีท่าเรือฮะ ก็จะมีนี่ เอ็น พี ซี ครับ ใส่หมวกคาวบอยเท่ๆครับ Master Aura Auras ครับ นี่แล้วกดคุยกับเขาครับ เพื่อซื้อ Auras โอเค Yellow Sunshine นะ พันห้าร้อย นะครับผมก็นี่เลย จุดพิกัด Master Auras น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้าม เกาะกรีน แล้วก็อยู่นี่ฝั่งตรงข้าม คาเฟ่ ทางขวาจะเป็นที่เต็มหนวดดำ ทางซ้ายจะเป็นเกาะกระดูกนะ อยู่ระหว่างกลางเลย จุดก็อยู่ตรงนี้ โอเค เอ็น พี ซี ออร่าสีนะ ก็อยู่นี่ Hot and Cool ข้างบนนี้เลย อ่า ซื้อ โอเค กินลิซ่านะ ซื้อไปแล้ว นี่เลยจะเป็นปราสาท ปราสาทของสโมเกอร์นะ โอเค เราก็มาอยู่กันที่ อ่า ปราสาทน้ำแข็งนะ โลกสองนะ โอเค เราขึ้นไปข้างบนนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ฟุ๊บ อ่า เจอแล้ว อยู่ข้างบนนี้ นี่ เอ็น พี ซี ขายออร่าสี จะยืนอยู่นี่นะ ทางซ้ายของกำแพงปราสาทน้ำแข็ง การกดซื้อ ปึ๊บ โอ้ ออร่า ซีโร่ โอเค มีแล้ว อ่า น่าเสียดาย